เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นในย่านยสุยะของโตเกียวนะครับห่างจากชินจูกุไม่กี่สถานีนะครับจะมีศาลเจ้าเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ใกล้กับศาลเจ้าซึงะนะครับซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่ล่ำลือว่าได้ปิดผนึกดวงวิญญาณของผีทวงแค้นที่เฮี้ยนที่สุดตนหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับเป็นเรื่องของแม่นางโออิวะนะครับเป็นหญิงสาวสวยคนหนึ่งนะฮะอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆในญี่ปุ่นและยังเป็นธิดาของคณบดีตระกูลค้าข้าวนะครับแห่งใหญ่แห่งหนึ่งเลยทีเดียวนางหลงรักกับทามิยะอิเอมอนนะครับซึ่งเป็นโรนินหนุ่มครับไร้นายที่มีเบื้องหลังลึกลับนะครับและโออิวะนะครับอยากจะแต่งงานกับเออิมอนแต่ว่ายศยะนะครับผู้ที่เป็นบิดาไม่เห็นด้วยนะครับเนื่องจากสงสัยในตัวของเออิมอนไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับแต่ไม่นานนักนะซามอนหรือยศยะซามอนนะครับที่เป็นบิดาของโออิวะนะฮะก็ถูกสังหารด้วยฝีมือฆาตกรลึกลับนะครับซึ่งเออิมอนได้ตามล่าและฆ่าฆาตกรผู้ต้องสงสัยนะครับล้างแค้นให้แก่โออิวะนะฮะนางจึงประทับใจในตัวเออิมอนและยอมรับแต่งงานด้วยนะครับพร้อมกับยกสมบัติของตระกูลให้กับเออิมอนแต่ต่อมาไม่นานนะครับหลังทั้งสองคนได้แต่งงานฮะเออิมอนกลับแสดงธาตุแท้นะครับผลาญเงินและสมบัติของโออิวะและตระกูลยศยะจนหมดนะฮะที่จริงแล้วนี่คือเออิมอนไม่ได้รักโออิวะแม้แต่น้อยนะครับเขาแต่งงานก็เพราะว่าหวังทรัพย์สมบัติของโออิวะนะครับและตระกูลนะเพราะว่าเป็นตระกูลที่เป็นเศรษฐีในสมัยนั้นนั่นเองเมื่อโออิวะได้ตั้งครรภ์ไม่นานนะครับข้างบ้านของโออิวะและเออิมอนเป็นบ้านของหมอยาที่อาศัยอยู่กับโออุเมะนะครับหลานสาวสุดสวยของหมอนะครับโออุเมะถูกใจเออิมอนนะครับและรบเร้าอยากแต่งงานกับเออิมอนนะฮะเออิมอนจึงได้วางแผนนะครับจัดการโออิวะไปให้พ้นๆนะครับด้วยการมอบเครื่องสำอางที่มีพิษนะครับให้กับโออิวะนะครับและบอกว่าเป็นยาบำรุงผิวหน้าให้กลับมาผ่องใสดังวัยเยาว์นะครับแต่ที่จริงแล้วเป็นยาพิษที่ทำให้นางเสียโฉมนะครับผิวหน้าผุดพองราวกับผีเพื่อให้นางยอมหย่าขาดกับตนเองนั่นเองนะครับในที่สุดแล้วเออิมอนเมื่อเห็นหน้าผุดพองสยองของโออิวะก็ยิ่งเกลียดชังขึ้นไปมากกว่าเก่านะครับและวางแผนหาเรื่องหย่าร้างกับนางให้จนได้นะครับโดยที่ให้ทาคุเอสึเพื่อนโรนินแกล้งเข้าไปข่มขืนโออิวะเพื่อกล่าวหาว่านางคบชู้ชายอื่นนะครับแต่เมื่อทาคุเอสึนะครับได้เห็นหน้าที่เสียโฉมไปของโออิวะเขาก็หมดใจย่ำยีโออิวะนะครับและสงสารเลยเล่าความจริงให้โออิวะฟังนะฮะรวมไปถึงเรื่องที่ว่าเออิมอนเป็นผู้สังหารบิดาของตนเองนะครับเพื่อจะครอบครองสมบัติและได้แต่งงานกับโออิวะนะครับและทาคุเอสึนะครับยังยกกระจกให้นางโออิวะได้ส่องดูหน้าของตนเองนะครับเมื่อโออิวะได้เห็นหน้าผุดผ่องของตนเองและฟังเรื่องการทรยศหักหลังของสามีที่แสนร้ายนางจึงขยุ้มหัวกระชากผมจนผมรีร่วงหมดเลยนะครับและเกลอะไปด้วยเลือดนะครับและหนองก่อนที่จะใช้ดาบของเออิมอนซึ่งเคยฆ่าบิดาของตนเองนะครับเชือดคอตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายนะครับพร้อมกับสาปแช่งให้เออิมอนและโออุเมะให้ตายอย่างสยดสยองในที่สุดจนกระทั่ง ลมหายใจสุดท้ายท่ามกลางกองเลือดหลังจากการตายของโออิวะอิเอมอนและโออุเมะก็ได้เข้าพิธีแต่งงานด้วยกันนะครับแต่ในคืนแรกของวันวิวาห์นั่นเองนะเมื่อเออิมอนตื่นขึ้นมาในยามดึกนะครับโออุเมะผู้แสนงามที่นอนเคียงข้างกับตนนะฮะกลับกลายเป็นใบหน้าของโออิวะที่เป็นผีหน้าผุดผ่องช้ำเลือดและหนองนะครับพร้อมกับสาปแช่งนะครับเออิมอนแตกตื่นและใช้ดาบฟาดฟันนางผีโออิวะแต่แล้วก็กลับกลายเป็นเขาได้สังหารเจ้าสาวของตนเองเมื่อเขาย่างเท้าออกไปที่ไหนก็เห็นแต่ผีโออิวะไล่ตามหลอกหลอนไปทุกหนแห่งนะครับจนไปถึงที่พักแรมบนภูเขาลึกและถูกกลืนกินเข้าไปในโลกแห่งความมืดที่แยกไม่ออกระหว่างความจริงกับโลกวิญญาณที่โออิวะตามหลอกหลอนซึ่งเออิมอนก็ถูกโออิวะหลอกหลอนจนตายไปในที่สุดนะครับด้วยเรื่องราวความเฮี้ยนของผีแม่นางโออิวะจึงเชื่อกันว่าศาลเจ้าคามิยะโออิวะอินาริที่ยศยะถูกสร้างไว้เพื่อสะกดวิญญาณหลอนของโออิวะไม่ให้อาละวาดหลอกหลอนทำลายผู้คนอีกนะครับ